เร็วเร็วเร็วมาให้กินเร็ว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  อ่ะย่อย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 เอากินกินกินโอ้โห โอ้โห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 เราเลียปากกันเองเอาเลียปากกันเองเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องก็ไม่ใช่ย่อยน้องไม่ใช่ย่อยให้พี่เขากินมั่งตัวเองก็เลีย กินเยอะกับเขาเลยเนี่ยโอ้ยให้พี่ตังเขากินบ้างดิลูกว้ายเจ็บเจ็บ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ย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 โอ้โหตัวแสบ โอ้โหบีบใจคอจะบีบกินเองเลยนะเนาะ ใจคอเนี่ยดูที่สองมือเลยนี่ ยุ่มหนังมือแม่ไว้ให้พี่มารวยเขากินมั่ง พี่มารวยไม่ค่อยกินไม่ค่อยทันน้อง น้องแย่งอีกอะ น้องตังแย่งอีกอะ น้องเพชรกินเร็ว นี่น้องเพชรต้องเรียบร้อยเขาสุดเลยเนี่ยนั่นมาอีกแล้วมา <laughs> เอามือจับไปเองอีกแล้วนุ่นตัวแสบนุ่นกัดซองแล้วกัดซองแล้วก็งับปากกันเองแล้ว เอ้ย เออให้พี่เงินกินมั่งให้พี่เงินกินมั่งเอาพอก่อนพอก่อนอ่ะพี่เงิน ไม่ไปแย่งกับน้องอะก็อดนะจะบอกให้ไม่แย่งกับน้องอะน้องมาแล้วมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ปลายจมูกมันเลย ปลายจมูกมันด้วย ปลายจมูกคนนี้มา <laughs> เออพี่รวยเดี๋ยวแม่กรรไกรตัดซองก่อนเดี๋ยวเลียซองกันเนาะ เออเดี๋ยวแม่ตัดซองก่อนแม่กรรไกรตัดซองก่อนโอ้ยเจ็บเจ็บนิ้วนิ้วจะรั่วแล้วโอ้ยไอ้นุ่งพลอยนุ่งพลอย ไอ้นุ่งพลอยนุ่งพลอย ไอ้นุ่งพลอยนุ่งพลอย นุ่งเพชรนุ่งเพชรอ่ะ เอาเพชรกินมั่งเพชรกินมั่ง พี่รวยมาเร็วพี่มารวยว้ายโดนจมูกว้ายห้อง โอ้ยเลียดีๆ โอ้ยจมูกย่นจมูกย่น อย่าไปงับซองใครเขากินมันกินไม่ได้ซองนะ งับทำไมซองนะโอ้โหมือจับไว้ไม่ยอมปล่อยด้วยให้พี่กินมั่งให้พี่เพชรกินมั่ง โอ้เอาพี่มารวยพี่มารวยจ๋าพี่มารวยกินลูก พี่เพชรกินน้อยเขากินเนี้ยเดี๋ยวสองทีเอง มันพี่ใหญ่สองคนนั้นเขาไม่ยอมมากินเนี่ย เขาก็ชอบแหละแต่ไม่ยอมมาแย่งกับน้องรำคาญน้องมั้ง <laughs> ไอ้น้องมันเสบเสบเสบ อ่ะเสบเสบเสบ ไม่ได้กินบ่อยนะ นานๆจะกินสักทีนึง กินบ่อยไม่ดีเปลือง <laughs> อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยนิ้วขาดแล้วมั้ง โอ้ย โอ้ย แย่งพี่แก แย่งพี่รวยแก ซื้อมานานแล้วเดี๋ยวมันจะหมดอายุซะก่อนกินให้มันหมดกันเนี่ยอ้าวโอ้ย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 เปื้อนปากเปื้อนปากเปื้อนปากโอ้ยโอ้ยชุบ โอ้ยหนูกินมั่งหนูกินมั่งน้องกินมั่งน้องกินมั่ง โอ้ย <laughs> จะกินหัวกันแล้ว